สวัสดีอีกครั้งนะครับพบกับผมช่องคนเซราะกราวครับ
มาแล้วครับ เราจะโค่นต้นไม้ครับ โอ้ได้เยอะเด่นตา
จะออกมาได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวพาไปดู มา
อะไร
เอฟ ซี โอ้ เกือบมาไม่ทันครับ โอ้ โอ้แรงนะครับแรง
พี่จ๋าที่ตาออนซื้อมา
โอ้แพงแหละ แพงมาก หลายหมื่น นี่ครับ มาชม อี พี สองกันครับ ถ่ายกันยาวๆเลยครับงาน โอ้ครับ แป๊บเดียวได้เยอะเหมือนกันนะครับงานนี้ เอาแล้วครับ นี่ครับ คนสกาว เนี่ยครับ ขายของทางเข้าบ้านคนสกาวตรงนี้นะครับ เป็นซอยเข้าหน้าปากซอยครับ นี่ครับ โอ้ตอก็ไม่ค่อยใหญ่มากครับดินมันแน่นครับดินมันนานแล้วครับ คนสกาวขอสวัสดีท่านผู้ชมอีกครับ อันนี้เอามากองไว้รวมๆไว้ครับ เดี๋ยวจะตักยกขึ้นรถหกล้อไปทิ้งนะครับ ไปถ่ายด้านหน้าฝุ่นนะครับ เจ้าของที่ว่าจะถมนะครับถมที่นะครับ นี่ครับเอาแล้วครับ โอ้ตูดกระดกเลยครับ นี่ขึ้นแล้วครับ อ้าว ติดฟัน ติดฟัน ติดครับไม่ออกเลย เมื่อวานนี้ถ่ายรุ่นแปดให้ดูครับวันนี้มาถ่ายรุ่นหนึ่งเลยรุ่นหนึ่งหรือรุ่นสองไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ้าวแตะ โอ้ตูดกระดกเลยครับ ตูดมีกระดกนิดๆครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ติดตามช่องคนเซราะกราวด้วยนะครับ เปลือยมาเลยครับมองไปเห็นเห็นสาย เห็นสายไฮดรอลิกเลย เปิดไว้อย่างนี้อันตรายเหมือนกันนะครับ เออ เอาแล้วครับ เอ ขึ้นแบบง่ายๆครับ มีงานทำเรื่อยๆนะครับสำหรับรถคันนี้ ชั่วโมงการบินเยอะครับ พวกกีน่าจะครึ่งคิวครับ ครึ่งคิวเศษๆครับ ช่วงล่างนี่แห้งดีเหมือนกันนะครับ ช่วงเอวช่วงอะไรแห้งหมดครับ อ่ะ ทางไหนต่อน้อย เคลียร์ลิงไปในตัวครับ ทำงานชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงละพันห้าครับ ตีเหมาไปแล้วน่าจะอยู่ประมาณไม่เกินสามชั่วโมงครับ เป็นโคมัสสุครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นหนึ่งหรือรุ่นสองไม่รู้ครับ อ้าว นี่ครับ มาชมมุมนี้กันครับ สุดจัดเหมือนกันครับ ถือว่าเรี่ยวแรงนั้นยังอยู่เยอะครับ กลบคืนด้วยครับ โอ้ แป๊บเดียวก็เกือบเสร็จแล้วครับ อ่า อ่า อ่าสงสัย สงสัย อ่าเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมใน Ep สองนะครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมสกาวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ